ห่วมพี่น้องคะนี่คือปากโถ่เด้อพี่น้องเด้อคู่น้ำไหลมาจากคุณพี่น,อน,อน้องค่ะเนาะเนี่ยค่ะดูคุณสามชีสเขาจะมักชอบตรงนี้เนาะค,ะะคะ่ะเนาะสุดท้ายท่านไหนเบิง่งเนี่ยค่ะเป็นนำ้ำตกเลยล่ะพี่น้องคะพูดเนาะค่ะเนาะงเสร็จไรคะอย่านี้ได้แต่เดียวด,ดิกลับกลง โซจ่าแจงกอายุนีค่ะเรีย,ยกแคคลิปใหม่สวัสดีค่ะนะคะเนาะอโอเลยได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำถ่วมแลงเนาะพี่น้องเนาะนี่ยโจ่าที่น้ำซาซาโอ้โห้เลยนะคะเน,ะนาะวโซจ่าค่ะโซจ่าอายุนีนะคะเด้อไว้งานได้พี่น้องเด้อเดินให้ดูพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ สีคืชโอนามเด้อพี่น้องเดอ้อสีไหลไปตั้งคู่เนาะค่ะเนาะมาที่นี่เขาจะม,มาักชอบตรงนี้เน,นาะค่ะเนาะสีไทยทำให้เบิง็งเนี่ยค่ะนี่ค่ะ,ค,ะคือร่องรอยของน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจะเป็นตะไคร่น้ำเนาะค่ะตัวน,นี้กับเราจะสีย่างอึ๊บสีนี้เด้อพี่น้องเดอ้อคุณหลักค่ะไล่ไปทั้งคุ่เด้อพี่น้องเดอ้อ ยางได้เลยพี่น้องเล่นค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งขี่ได้พี่น้องเด้ดดอ,ดน,อดนี่คือร่องรอยพี่น้องค่ะร่องรอยของนางเอฟเนี่ยค่ะแต่สิบบุ้งลกเรือเลยพี่น้องค่ะสิเขาจา้ามักชอบตรงนี้นะคะเน้องพีทชายทำให้เบิ้งเนี่ยค่ะ ซาจามักชอบตรงนี้นะคะเนาะสิตาทำให้เบิง้งเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนี่คือร่องรอยเลยแหะพี่น้องค่ะตรงด้วยห้องน้ำหัวมเนาะพี่น้องเนาะเซาจาสียางได้พี่น้องคด้วน้ำสาสะโอเพรนะคะเนอสิตาซาจาค่ะ ตาจ้าก็ยุนีเด้อค่ะเดอ้อไว้จะหนีเดอ้อพี่น้องเดอ้อคุณหลักค่ะไหลไปตั้งคุณเดอ้อพี่น้องเดอ้อคุ้มห่วงพี่น้องค่ะนี่คือปากทอเดอ้อพี่น้องเดอ้อคุณน้ำไหลามาจากคุณพี่น้องค่ะเนาะเนี่ยค่ะด,ด,ดูคุณนี่สามชีสเนี่ยค่ะคือร่องรอยของน้ำท่วมเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนี่ยจะเป็นตะไคร่น้ำเลยค่ะตัวนี้กอตค่ะตาจ้าก็สียางอึ้งน้องเดอ้อ เดีวกันนะพี่นงค่ะอืมที่ใต้ขั้นไหนเบิ้องนาพี่น้องเนะเาะเน,น,นี่ยค่ะนี่นี่พี่น้องเบิ้องออกก็เร้วกันเนาะค่ะเนาะพอเลยได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำถัว่วมเล้กพี่นงน้อยนี่สายจ้าที่น้ำถั่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจ้ากลับกล้องให้เบิ้องดิดูสิค่ะพี่น้องค่ะสายจ้าสามารถยางได้เยลยได้พี่น้องเด้อนี่เนี่ยค่ะ พี่หนุ่ยด้อพี่น้องเด้อคุณหลักค่ะไลฟ์ไปทั้งคุณเด้อพี่น้องเด้อมาคือเก่าพี่น้องค่ะเราจะมาคือเก่าค่ะคือมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะนี่คืออ่ารองร้อยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่นั่งเส็นน้ำตกเลยแหละพี่น้องค่ะพุ๊เนาะค่ะเนาะเสร็จไรก็อย่นงนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวจกลับกล่องเรื่ตาแตก็ยุ่งนีดค่ะแค่คลิปใหม่สวัสดีค่ะน้องค่ะเนาะ สิไท่ถ้ำให้เบิงแบบสวยๆเลยนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะนี่เสื้อจัาจะกยืนหนีได้สิไท่ถ้ำให้เบิงแบบสวยๆเลยนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะนี่เสื้อจัาจะกยืนหนีได้พลอยความเสียหายพี่น้องค่ะเออหนาะค่ะเนาะสิวยมากเิลย นี่ค่ะเนี่ยค่สิบลกเลือเลยพี่นองค่ะสิแกันคลิปใหม่สวัสด,ดีค่ะ,นะคะน้องคะเนาะห่วงพี่นองค่ะนี่คือปากคอได้พี่นองเด้อคุณน้ำไหลมาจากคุณพี่นองค่ะเนาะเนี่ยค่ะดูนี่สามชี่เนี่ยค่ะนี่คือร่องรอยเลยแหละพี่นองค่ะ ตรงด้วยของน้ำถ่วงเนาะพี่น้องเนาะร้อยจ้าชิ้นยางได้คุน้องได้หัอเลยได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำถ่วงเนาะพี่น้องเนาะนี่เร้อจ้าชิ้นนำถ่วงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจ้ากลับกล่องไอ้เบิ้งดูสิค่ะพี่น้องค่ะเร้อจ้าสามารถยางได้เลยได้พี่น้องเด้อนี่เนี่ยค่ะน้ำถ่วงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจ้ากลับกล่องไอ้เบิ้งดูสิค่ะพี่น้องค่ะเร้อจ้าสามารถยางได้เลยได้พี่น้องเด้อนี่เนี่ยค่ะ โอเลยได้พี่นงเด้อแต่ว่ามันน้ำถ่วมแล้วพี่นงเนาะนี่สิจใจที่นี่ได้พี่นงเด้อคุณล่ะค่ะไรไปตั้งคุณได้พี่นงเด้อน้ำถ่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจ๊กลับก่อนไงเบื่อนดูที่ค่พี่นองค่ะราจะสามารถยางได้เลยได้พี่นงเด้อนี่เนี่ยค่ะเนี่ค่ะนี่คือร่องรอยเลยแหละพี่นงค่ะตรงด้วยห้องน้ำถ่วมเนาะพี่นองเนาะราจะสิงยางได้พี่นงเด้อ หนุ่มเด้ออึม่นงนามก็แลกกันน้พี่น้องละหนุ่มเด้ออึม่นงนามก็แลวกันนพี่น้องละอืดยความเสียหายพี่น้องคะหูเหนา่มขาเนอะสุต้องเพิ คขาด้วยตัวความเสียหายพี่น้องค่ะน้องขาเนาะสิจะต้างคุ้นดูขาด้วยโซจามักชอบตรงนี้น้องขาเนาะยสุดท้ายถ้าไม่เบิ่งเนี่ยค่ะหนุ่มเด้อฟึ่งน้ำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะนี่คือร่องรอยเลยแหละพี่น้องค่ะร่องรอยของน้ำหัวมเนาะพี่น้องเนาะเราจะสชิมยางได้พี่น้องได้เราจะมักชอบตรงนี้นะค่ะเนาะถิ่าทยาำให้เบิ้งเนี่ยค่ะยางได้พี่น้องได้เดินให้ดูพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะนี่คือท่อหนามได้อพี่น้องเด้อสีไหลไปตั้งคู่เนาะค่ะเนาะ มาที่นี่อ่ำซาซาโอเฟร่นะคะเนาะตัวสาจาค่ะตัวจ้าก็ยุนีนะคะเด้อไว้จะเป็นน้ำตกเลยล่ะพี่น,อน้องค,องคองงะพู <ๆ S 2> ะดะน,นะคะเนาะงสิไงไม่แก่เลยเด้อค่ะเด้อดิกลับกล่องตัวจ้าก็ยุนีค่ะว่ามันเป็นอย่างไรว่ามันเป็นอย่างไร สีไทยถ้าไห้เบืองแบบส,สวยๆเลยนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะนี่เสืจจ้อจักราาแอยู่นี่ได้เพื่อแคคลิปใหม่สวัสดีค่ะนะคะเนาะน้องเด้อพึ่งน้ำก็แล้วกันเนะพี่น้องเนาะ ของค่ะน้ามันทิ้งอะมาจากคุณเนาะคะ่ะเนาะเลียงน้ำท่วมไปแล้วเนาะคะ่ะเนาะเดี๋ยวสิจะ๊ะกลับกองให้เบิ่งดูดสิค่ะพี่น้องค่ะเกาจะสามารถย่างใใได้เลย่ด้พี่น้องเด้อนี่เนี่ยค่ะเขาจะมักชอบตรงนี้เน,ะะนะาะค่ะเนาะสิ้งอะไรถ้าไอ้เบิ่งเนี่ยค่ะเพ<ม><น>ื่อจะคลิปใหม่สวัสดีค่ะเนาะคะ่ะเนาะ ซาวจาโอเครนะคะเนะสาะตัวาจ่าค่ะตัวจ่าอายุนีดนะคะเด้อไวจ้จะจนค่ะเบิ้งเนี่ยค่ะมันผิดไรไปกูเนาะค่ะเนาะนอันอนี้เหลือแต่ติ้ลหงร้อยเท่านั้นพี่น้องค่ะทั้งเบือทั้งม้วนนะค่ะเนาะมาคือเก่าพี่น้องค่ะเัาจะเอามาคือเก่าค่ะอย่มาให้เบิ้งพี่น้องเนาะ นี่คืออ่ารองร้อยนพนงเนาะหลังจากที่น้ำซาซาเอ่เคร่นะคะเนาะตันซาจาค่ะาาคัวจาา้ากา็าายุนีนะคะเด้อไว้จำทวงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกกับกลองให้เบิรนด,ดูที่ะาพี่นองคะ่ะโาจ้าสามารถยางไรรด้เลด้พี่นองเด้อนี่เนี่ยค่ะ,คะมาคือเก้าพี่นองค,นค่ะราจ้ามาคือเก่าค่ะคือมาให้เบิรงพี่นงเนาะ นี่คืออ่ารองร้อยเนะพี่นองนะหลังจากที่นั่งเป็นน้ำตกเลยแหะพี่น้องขาพูดนกขานอเสร็จไรก็เดินได้อต่เด้อดิบกับกลงตัวสกายก็ยุนีค่ะพี่นองเด้อน้ำก็แล้ว